สวัสดีครับ ผมกิตจาก ChampEarth Motors นะครับ และวันนี้เราจะพามาดูรถขนาดกลางนะครับ ที่ขับดีขับสนุก เส้นสายคมชัด สไตล์ Sportback ห้า ประตูคูเป้ เป็นรถที่ผสมผสานความหรูหรา สปอร์ต และอเนกประสงค์เข้าด้วยกันอย่างกลมกล่อมลงตัวมาก ๆ ต้องคันนี้เลย Audi เอ ห้า สี่สิบ TFSI Sportback เริ่มจากดีไซน์ภายนอก รถรุ่นนี้มาในสไตล์ ห้า ประตูสปอร์ตคูเป้ที่ยังคงความอเนกประสงค์ไว้อยู่นะครับ จุดเด่นที่เห็นชัดๆเลยของภายนอกเจ้าคันนี้นะครับ นี่เลยเส้นสายของรถนะครับ ด้านหน้านะครับ กระจังหน้าแบบ single frame นะครับ ขนาดใหญ่แบบนี้เลยนะครับมาพร้อมกับไฟ แอล อี ดี ที่เป็นเอกลักษณ์ของเจ้า Audi คันนี้นะครับ มาดูด้านข้างกัน ด้านข้างนะครับ นี่เลยล้ออัลลอยขนาด สิบเก้า นิ้วนะครับ เสริมความดุดันให้แก่ด้านข้างมากๆนะครับ ถัดมาเลยนะครับ นี่เลยประตูพร้อมกระจกแบบ frameless และมาพร้อมกับระบบ keyless ทั้ง สี่ บานนะครับ ด้านท้ายนะครับนี่เลยให้ความรู้สึกสปอร์ตพรีเมียมมาพร้อมกับไฟ แอล อี ดี นะครับ และที่สำคัญคือนี่เลยเปิดแบบ Sportback นะครับ เปิดทั้งบานแบบนี้เลย ยกวางของใส่ของอะไรก็ง่ายขึ้น พื้นที่กว้างขวางอเนกประสงค์ และถ้ายิ่งพับเบาะนะครับ นี่เลยพื้นที่เต็มจุสะใจ เข้ามาดูภายในกันบ้างนะครับ ยังคงเอกลักษณ์ของความพรีเมียมนะครับ วัสดุที่ใช้คุณภาพสูง ตัดด้วยแถบตกแต่งอลูมิเนียม นี่เลยพวงมาลัยนะครับ เป็น multifunction ท้ายตัดแบบนี้ให้ความสปอร์ตลงตัวสุดๆครับ เบาะคู่หน้าเป็นเบาะหนังแบบสปอร์ตแบบนี้เลยนะครับ เป็นเบาะปรับไฟฟ้าด้วยคู่หน้า และมีฟังก์ชันดันหลังนะครับทำให้ขับทางไกลสบายมากๆเลยนะครับ และเจ้าคันนี้มาพร้อมฟังก์ชันการขับขี่แบบครบๆ มีทั้งหมด Efficiency Comfort Auto Dynamic และเลือกปรับตั้งค่าเองแบบ Individual นะครับ และด้านความปลอดภัยก็ไม่ต้องห่วงเลยครับ รุ่นนี้มีทั้ง Cruise Control Speed Limit เซ็นเซอร์กะระยะรอบคัน และกล้องมองหลังมาให้ด้วยนะครับ มั่นใจทุกการเดินทางแน่นอน และด้านหลังเจ้าคันนี้นะครับ กว้างสบายกว่าที่คิดนะครับ นี่เลย headroom เหลือๆ กิจสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ นะครับ นี่นั่งสบายเลยนะครับ และข้างหลังยังมีแอร์มาให้ด้วยนะครับ เพิ่มเติมเล็กๆ น้อยๆครับ นี่เลยที่วางแก้วมาให้นะครับ และสมรรถนะของเจ้าคันนี้นะครับ ใช้เครื่องยนต์เบนซิน สอง ลิตรนะครับ เทอร์โบ สี่ สูบ ให้พละกำลัง หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้า แรงบิดอยู่ที่ สามร้ ร้อยยี่สิบ นิวตันต่อเมตร อัตราเร่ง ศูนย์ถึงร้อย ทำได้ เจ็ดจุดห้า วินาที ตอบสนองไวขับขี่สนุกตามแบบฉบับของ Audi เลยนะครับ และที่พูดมาทั้งหมดนะครับ นี่เลย รถของเรานะครับ รถปี สองพันสิบแปด นะครับ เลขไมล์เพียง ห้าหมื่นสามพัน กิโลเมตรเท่านั้นนะครับ เจ้าของมือเดียวรถออกศูนย์ Audi นะครับ ประวัติ service ครบๆเลยนะครับ เราขายอยู่ที่ หนึ่งล้านสองแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นนะครับ และถ้าใครสนใจเจ้าคันนี้ติดต่อเราตามช่องทางนี้ได้เลยนะครับ และถ้าใครชอบคลิปแบบนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ